พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือสองพงศาวดารกษัตริย์บทที่ 19 และเมื่อกษัตริย์ฮิสกิยาได้ยินก็ฉีกฉลองพระองค์ และเอาผ้ากระสอบคลุมตัวไว้ แล้วเข้าไปในพระนิเวศของพระยะโฮวา และท่านใช้เอลยาคิมผู้บัญชาการราชสำนัก เซบนาอาลักษ์และพวกผู้อาวุโสของปุโรหิต คลุมตัวด้วยผ้ากระสอบไปหายาสยาผู้เผยพระวจนะบุตรอาโมส เขาทั้งหลายกล่าวแก่ท่านว่า ฮิสกิยากล่าวดังนี้ว่าวันนี้เป็นวันที่ทุกข์ยากลำบาก วันที่ถูกติเตียนและถูกดูหมิ่น เด็กก็ถึงกำหนดคลอดแต่ไม่มีกำลังเบ่งให้คลอด บางทีพระยะโฮวาพระเจ้าของท่านจะทรงได้ยินถ้อยคำทั้งสิ้นของรับซาเค ผู้ที่กษัตริย์แห่งอัสซีเรียนายของเขาได้ส่งมาเยาะเย้ยพระเจ้าผู้ทรงพระชน และพระองค์จะทรงว่ากล่าวถ้อยคำเหล่านั้น ซึ่งพระยะโฮวาพระเจ้าของท่านทรงได้ยิน เพราะฉะนั้นขอท่านอธิษฐานเพื่อคนที่เหลืออยู่นี้ เมื่อข้าราชการของกษัตริย์ฮิสกิยามาถึงยะสยา ยะสยาก็กล่าวแก่เขาทั้งหลายว่า จงกล่าวแก่นายของท่านเถิดว่า พระยะโฮวาตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัว เพราะถ้อยคำที่เจ้าได้ยินนั้น ซึ่งข้าราชการของกษัตริย์แห่งอัสซีเรียได้หมิ่นประมาทเรา ดูเถิดเราจะใส่วิญญาณหนึ่งในเขา เพื่อเขาจะได้ยินข่าวลือและกลับไปยังดินแดนของเขา และเราจะให้เขาล้มลงด้วยดาบในดินแดนของเขาเอง รับซาเคได้กลับไปและพบกษัตริย์แห่งอัสซีเรียกำลังสู้รบกับเมืองลิบนา เพราะเขาได้ยินว่ากษัตริย์ออกไปจากเมืองลาคิสแล้ว และเมื่อกษัตริย์ได้ยินพวกเขากล่าวถึงทิระฮคากษัตริย์แห่งเอธิโอเปียว่า ดูเถิดเขาได้ยกออกมาสู้รบกับท่านแล้ว ท่านจึงส่งบรรดาทูตไปหาฮิสกิยาอีกกล่าวว่า เจ้าจงพูดกับฮิสกิยากษัตริย์แห่งยูดาห์ดังนี้ว่า อย่าให้พระเจ้าของท่านซึ่งท่านเชื่อพึ่งนั้นหลอกลวงท่านว่าเยรูซาเล็มจะไม่ถูกมอบไว้ในมือของกษัตริย์แห่งอัสซีเรีย ดูเถิด ท่านได้ยินแล้วว่าบรรดากษัตริย์แห่งอัสซีเรียได้ทำอะไรกับดินแดนทั้งหมดบ้าง คือได้ทำลายจนเสียสิ้น แล้วท่านเองจะรอดพ้นหรือ บรรดาพระของประชาชาติซึ่งบรรพบุรุษของเราได้ทำลายนั้น ได้ช่วยพวกเขาให้พ้นหรือ คือชนชาติโคซัน ฮาราน เรเซฟ และชนชาติเอเดน ซึ่งอยู่ในทลาซัน กษัตริย์ของฮามัต กษัตริย์ของอาราฟาต กษัตริย์ของซาฟันฟายิม เฮนา และอีวาอยู่ที่ไหน ฮิสกิยารับจดหมายจากมือของทูตและอ่าน และขึ้นไปยังพระนิเวศของพระยะโฮวา และคลี่จดหมายนั้นออกต่อเบื้องพระพักตร์พระยะโฮวา และฮิสกิยาอธิษฐานต่อเบื้องพระพักตร์พระยะโฮวาว่า ข้าแต่พระยะโฮวาพระเจ้าแห่งอิสราเอล ผู้ประทับระหว่างคารูบีมทั้งสอง พระองค์แต่เพียงองค์เดียวทรงเป็นพระเจ้าแห่งบรรดาอาณาจักรของแผ่นดินโลก พระองค์ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ข้าแต่พระยะโฮวาขอทรงเงี่ยพระกรรณสดับ ข้าแต่พระยะโฮวาขอเบิกพระเนตรมองดู และขอทรงฟังถ้อยคำของซันเฮริบ ซึ่งเขาได้ส่งมาประณามพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ ข้าแต่พระยะโฮวาเป็นความจริงที่กษัตริย์แห่งอัสซีเรียได้ทำให้ประชาชาติและดินแดนของพวกเขาร้างเปล่าไป และได้เหวี่ยงพระของพวกเขาลงในกองไฟ เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่พระเจ้า แต่เป็นผลงานของมือมนุษย์ เป็นไม้และหิน เพราะฉะนั้นจึงถูกทำลายเสีย ฉะนั้นบัดนี้ข้าแต่พระยะโฮวาพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอทรงช่วยพวกข้าพเจ้าให้พ้นจากมือของเขา เพื่ออาณาจักรทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินโลก จะทราบว่าพระองค์คือพระยะโฮวาทรงเป็นพระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว แล้วยะสยาบุตรอาโมสได้ใช้คนไปหาฮิสกิยากล่าวว่า พระยะโฮวาพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้า เรื่องซันเฮริบกษัตริย์แห่งอัสซีเรียแล้ว ต่อไปนี้เป็นพระคำที่พระยะโฮวาตรัสเกี่ยวกับเขาว่า ธิดาพรหมจารีแห่งซีโอนดูหมิ่นเจ้า และหัวเราะเยาะเจ้า ธิดาแห่งเยรูซาเล็มสั่นศีรษะตามหลังใส่เจ้า เจ้าประณามและกล่าวหยาบช้าต่อผู้ใด เจ้าขึ้นเสียงของเจ้าต่อผู้ใด แล้วเบิ่งตาของเจ้าอย่างเย่อหยิ่งต่อผู้ใด ต่อองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล เจ้าได้ประณามองค์เจ้านายด้วยทูตของเจ้า และเจ้ากล่าวว่าด้วยรถรบมากมายของข้า ข้าได้ขึ้นไปที่สูงของภูเขา ถึงที่ไกลสุดของเลบานอน ข้าโค่นต้นสนสีดาสูงของมันลง ทั้งต้นสนไซเพรสที่ดีที่สุดของมัน ข้าเข้าไปยังที่พำนักไกลลิบที่สุดของมัน และที่ป่าไม้ทึบของมัน ข้าขุดบ่อและดื่มน้ำในดินแดนต่างชาติ ข้าเอาฝ่าเท้าของข้าทำให้ธารน้ำทั้งสิ้นของอียิปต์แห้งไป เจ้าไม่ได้ยินหรือว่าเราได้ทำไว้นานแล้ว เราได้กำหนดไว้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ณ บัดนี้เราให้เป็นไปแล้ว คือเจ้าจะทำเมืองที่มีป้อมให้พังลง ให้เป็นกองซากปรักหักพัง ส่วนผู้ที่อาศัยในเมืองนั้นก็หมดกำลัง พวกเขาสะดุ้งกลัวและอับอาย กลายเป็นเหมือนพืชผักที่ทุ่งนา และเหมือนหน่อเขียวของหญ้าอ่อน เหมือนหญ้าบนหลังคาเรือนที่แห้งไปก่อนที่จะงอกงาม แต่เราได้รู้จักการที่เจ้านั่งลง การที่เจ้าออกไป และการที่เจ้าเข้ามา และความเกรี้ยวกราดของเจ้าต่อเรา เพราะความเกรี้ยวกราดของเจ้าต่อเรา และความจองหองของเจ้าได้มาเข้าหูของเรา ฉะนั้นเราจะเอาขอของเราเกี่ยวจมูกของเจ้า และเอาบังเหียนของเราใส่ริมฝีปากของเจ้า แล้วเราจะหันเจ้ากลับไปตามทางซึ่งเจ้ามานั้น และนี่จะเป็นเครื่องหมายแก่เจ้า คือปีนี้เจ้าจะกินสิ่งที่งอกขึ้นเอง และในปีที่สองเจ้าจะกินสิ่งที่จำเริญขึ้นเอง แล้วในปีที่สามจงหว่านและเกี่ยว และปลูกสวนองุ่นและกินผลของมัน วงวานของยูดาห์ส่วนที่เหลืออยู่จากคนที่หนีออกมา จะหยั่งรากลงข้างล่างและเกิดผลขึ้นข้างบน เพราะคนที่เหลืออยู่จะออกจากเยรูซาเล็ม และคนที่หนีมาจะออกจากภูเขาซีโอน ความร้อนรนของพระยะโฮวาจอมพลโยธาจะกระทำการนี้ เพราะฉะนั้นพระยะโฮวาตรัสเกี่ยวกับกษัตริย์แห่งอัสซีเรียดังนี้ว่า เขาจะไม่เข้าในเมืองนี้ หรือยิงลูกธนูไปที่นั่น หรือถือโล่เข้ามาหน้าเมือง หรือสร้างเนินขึ้นต่อสู้กับเมืองนั้น เขามาทางไหนเขาจะกลับไปทางนั้น เขาจะไม่เข้าเมืองนี้ พระยะโฮวาตรัสดังนี้ เพราะเราจะป้องกันเมืองนี้ไว้ให้รอดเพื่อเห็นแก่เราเอง และเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเรา และอยู่มาในคืนนั้น ทูตของพระยะโฮวาได้ออกไป และได้ประหารคนในค่ายอัสซีเรียเสีย 185,000 คน และเมื่อคนลุกขึ้นในเวลาเช้ามืด พวกเขาทั้งหมดล้วนกลายเป็นศพ ดังนั้นซันเฮริบกษัตริย์แห่งอัสซีเรียจึงยกกลับไป และอาศัยอยู่ในเมืองนีนาเว และอยู่มาเมื่อท่านนมัสการในนิเวศของพระนิมโรธพระของท่าน อัตราเมเลกและซัดเมเซนบุตรชายของท่านก็ประหารท่านด้วยดาบ และหนีไปยังดินแดนอาราราต และเอซันฮาโดนบุตรชายของท่านก็ขึ้นครอบครองแทนท่าน